Chicken wings from last night.
ก็กล่าวสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแซมปุนปุนแซมวันนี้ผมจะมา กลับมาเล่น Free Fire นะฮะโอ้ my god ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยผมไม่เคยเล่นเลยแหละผมไม่เคยเล่นในคอมด้วย ผมก็ไปนั่งปรับปุ่มมาซะแบบโอ้โหเหี้ยโคตรนอน ไม่ได้เล่นอ่ะแบบดูทรงดูชุดกูดิ อันนี้ได้ผมมาเพื่อนมันฟาร์มให้นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นเดี๋ยว อันนี้คือ map ใหม่เหรอครับ ไม่ หรือใช่ปะ นี่น่าจะเป็น map ใหม่นะ ทรงนี้น่าจะใช่ น่าจะ map ใหม่ น้ำมาร์กอะไรเนี่ย ผมลงตรงนี้ก็ได้ปะ ไปแล้วทุกคน อันนี้คือของวะ โอ้ my god ผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะในคอมเนี่ย เล่นแบบเล่นยากมาก เพิ่งลองเล่นวันนี้วันแรก อันนี้เราต้องมานั่งปรับปุ่มประมาณ 3-4 ชั่วโมงไอ้เหี้ยกว่าจะได้ เจอนะ แบบไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลย เป็นคนแบบง่ายๆฮะเล่นอะไรก็เล่นไป เป็นคนไม่เติม แต่มันประตูมันบบมันทำไมเกมมันแบบแตกๆวะภาพแตกอะ มันภาพมันแตกๆอะ ภาพมันแตกๆอะทุกคน มันแตกๆเล่นยากว่ะอุ้ยเหี้ย นี่ก็น่าจะเป็นแบบพวกบอทอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็ อันนี้มัน rank Gold ไงเดี๋ยวนี้เขาไป rank สูงๆกันแล้วไง เราก็ จมหลักอยู่กับ rank อ่อนๆ เดี๋ยวเก็บของขึ้นยังไงวะ เฮ้ยเก็บของไงวะ เอ้ยเฮียกดโคโนโอ้กดเก็บของไงวะแป๊บนึงโอเคผมว่า น่าจะได้แล้วล่ะ เอ้ยตู้กด ตู้เปลี่ยนสีนะฮะ มีของอะไรมั่ง โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วขับ ยากจังวะ ยิงยากอ่ะ ไม่เหมือนในมือถือเลยมือถือยิงง่ายๆเฮียงัดหัวคมๆอ่ะ ยิงยากมากทุกคน ไปไหนเลี้ยวไปไหนเลี้ยว
Double kill.
แตกโอ้ไม่ปั๊มยาด้วย กดไลค์ให้กูด้วย บอทนะโอ้บอท วันนี้เอาแบบ เอาสักอะไรดิ เอาแบบ ทำไมกูกดอันนี้ไม่ได้ The fuck เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือตอนนี้ผมไม่สามารถกดกระเป๋าได้นะคือผมปรับผมไม่ได้มาดูไง เพื่อนผมมันก็บอกว่าให้ปรับปุ่มอย่างนี้อย่างนั้นแล้วแบบ ชิบหายละรีบจบรีบจบ ตอนนี้นะฮะเราจะ ไป ลงสักที่ มีคนเรียก AirDrop นะฮะ ใครเรียกวะ โอ้ my gosh ไปดีกว่า ไม่ได้เล่นนานมากก็คือน่าจะเจอกับบอทแหละแต่ก็คนก็น่าจะมีอยู่ งัดยากว่ะ
Triple kill.
นี่มากดไลค์ให้กูทำไมบอท คนจริงๆก็ไม่กดหรอก หรือกดก็ไม่รู้ คือแบบของน้อยมากเอ้ยผมอยากได้อันเนี้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเหี้ยปั๊มยาไม่ได้ด้วยลืม ชิบหายแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ผมปั๊มยาไม่ได้นะครับก็คือปุ่มมันไม่เท่ากัน สาเหตุนี้มันจะหมดไป ในตาต่อหน้าในตาหน้านะเฮ้ยแต่ผมเลือกผมเล่นสู้ไม่ได้เลยเพราะมันไอ้นี่ไม่ได้ วิ่งได้อย่างเดียวตอนนี้ กับย่อแล้วก็นอน แล้วก็กางโคโน่ ขอดาบ แล้วจะเล่นยากขึ้น คือกูไม่ชอบเลยอ่ะอย่าบอกนะกูต้องเล่นในมือถืออ่ะ ล็อกอินเข้ามือถือ โอ้โหเหี้ย เป็นยอกจอด เอามาไม่ช่วยเฮียหรอกปั๊มยาไม่ได้ อยากปั๊มยามากครับตอนนี้ ผมไม่สู้ไม่ได้แน่นอนเลือกแค่นี้ไม่ไหวไม่ไหว แล้วก็สุน ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยอย่าได้ยามีไหม มันมีแบบ ป้อมให้ยาไหม นี่เจอแล้วเจอแล้ว ดีสวยสวย กดไงวะ อ๋อ เห็นมันขึ้นแดงๆก็เลยหรือว่าต้องยิง สบายแหละไอ้เหี้ยมีอันนี้คือสบายอ่ะโอ้ไม่สบายละ อุ้ยวงแรงวงแรงตาย อ้าวเหี้ยจมน้ำตายครับทุกคน เห็นไหมเจอผู้เล่นนะฮะ
Style.
โอเคไม่แจกแล้ว โอ้ย อันนี้มัน แบบนะเขาปรับเป็นภาษาไทยได้ปะ ภาษาไทยอ่ะ อยากปรับให้มันเป็นภาษาไทยมันอยู่ไหนวะ ปรับยังไงอ่ะ ไม่มือหายมาเลย อังกฤษอังกฤษอังกฤษไอภาษาไทยอ่ะ โอ้ยชี้เลยละ ผมลงอันนี้ก็ได้ Oh my gosh โอราตาตุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับไม่มีใครทำแบบผมได้ครับผมตึง สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย การปรับปุ่มที่เฮียเพราะแบบ น่าจะได้แล้วปะ เนี่ยไม่ได้โอ้โหผมปรับไม่ได้ อะไรวะ ค่อยไปถามเพื่อนอีกที ตอนนี้เราได้วิชายิงแบบตอนแรกที่ผมเข้ามาเล่นอ่ะผม ไปเล่น CBC ก่อนเว้ย คือตอนนั้นก็เปิดไมค์เลยแล้วก็แบบ คุยกับเพื่อนฝ่ายเดียวกันเลยเราเล่นไปเล่นมาโอ้โห เล่นยากมากยิงแบบกว่าจะยิงโดนกว่าจะกดชิปคือมันลืมปุ่มอ่ะ ทำไปทำมาไอ้ห่าตายแล้วโดนเพื่อนด่า ไอ้เหี้ย ตอนนี้ก็คือปั๊มยาอะไรไม่ได้เลยครับผมมีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะทำในมือถือแทนเดี๋ยวจะให้มือถือล็อกอิน ก็ปรับปุ่มทั้งเกมไอ้สัตว์ไม่ได้ไต่แรงละ ลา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  ซีมีโลดังนะฮะ อะไรอ่ะ คนอื่นไฮไลท์ครับผมไฮโล ผมเป็นคนอัดตัวครับผมไม่งัดหัว ในมือถือก็ไม่แน่ เฮ้ย มือถือก็ไม่แน่ เฮ้ยเชบาล เอ้ย ไปไหน อัดตูดอัดตูด ตาย เฮ้ย ไม่ตาย What the fuck นี่ โอ้โห เอ้ย what the fuck แตก
Double kill.
ง่ายเลยอะกดไลค์กูด้วย ขอบคุณครับ เราจะเล่นไปเรื่อยๆไม่มีแบบไม่มีเพื่อนละเพื่อนผมไม่ชอบเล่น Free Fire มันบอกว่าเกมดินน้ำมัน กูดินน้ำมันแหละ เออ สมัยนี้อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเชี่ย คนจริงว่ะ เห็นอย่างนี้นะ คือผมไม่ได้อัปเดตนะแต่ผมอัปเดตนะ ก็เพิ่มมาเท่าไหร่ ลดด้วยสัตว์ไม่เพิ่มด้วยเออ ผมจะลงไปตรงไอ้ตรงไอ้นี่แล้วกัน อ๋อเขาเรียกว่าอะไร พิพิธภัณฑ์โลกมั้งไม่ใช่โลกดิ ก็โลกอะไรมันก็มีดวงดาวมันก็มีอะไร ลงแม่งไปแล้วไอ้สัตว์
Where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
ไปแล้ว and the silver โอ้ยอีกก็ ไม่มีใครทำแบบผมนะครับ กด V รัวๆผมพูดเล่นคือผมกดชิปแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอะไรไม่รู้ แล้วตัวผมก็จะสั่นอย่างเงี้ย ผมมีปัญหากับปุ่มมากเลย แล้วผมก็ขยับไปไหนไม่ได้ แล้วผมก็ต้องมา อย่าบอกนะ เชี่ยเชี่ยไม่เอาไม่เอา โอ้ my gosh เรียบร้อย แล้วกูจะลงยังไง ฮัลโหล ผมจะลงยังไงล่ะนี้ มีปัญหากับปุ่มจริงๆเลยกูเนี่ย จิบหายแล้ว ผมลงไม่ได้แน่เลย ผมต้องวางไอ้บอผมก็วางไม่ได้อีก เอาแล้ว โอ้ นี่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 แล้วมันลงได้ปะ ผมว่าตายทุกคน ไม่เชื่อ อุ้ยเฮ้ยไม่ตาย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่ตายวะ อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ มันแบบ เขาเรียกอะไรอะ เครื่องเบา เครื่องตัวเบาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็นั่นแหละ เออ ก็ดี ไม่ทำให้กูตายก็บุญละ เออ ไปอะ วัยรุ่นมีปัญหากับปุ่มนะปั๊มยาไม่ได้อะไรไม่ได้เลยถ้าเล่นในมือถือคือกูโปรอ่ะกูรัวกูยิงรัวๆเอ้ยเฮ้ย มึงบีบอ่ะ อย่าพึ่งดิโอ้โหรีบอ่ะ <coughs> แม่งรีบอ่ะ วงบีบบีบ ผมพยายามเก็บปืนให้มากที่สุดนะ ปืนเยอะยิ่งดี ยานี่มัน ทำอะไรไม่ได้จริงๆทุกคน <coughs> มันกดนะเดี๋ยวผมกดผมตั้งค่าไว้ที่ Q นะ เดี๋ยวผมกดนะ มีสเปซด้วย อ๋อเอาอะไรออกดี ระหว่างฟาร์มากับอันนี้เอานี้ออก เอาออกไงวะเนี่ยสเปซไป วิแต่สเปซแม่งโอ้โหน้อยจัดไปเร็วกูไปเร็วบุง อย่าพึ่งเพื่อน ไม่ตายด้วย ไปแล้ว ไม่ทำไมบอทมันชอบกดอะไรวะ GM ตั้งทำไมน่ะ ฮะ ใครตั้งบอกดู ใครมันสรรหาตั้งวะให้บอทกดไลค์เพื่อ ไม่ทำเหี้ย <gasps> โอ้ my gosh โอเคผมจะต้อง ชนะตานี้ให้ได้ผมยังไม่ได้ชนะเลยผมตั้งแต่เล่นบนคอมมา คือกดตั้งค่าไว้ที่คิวมันกดไม่ได้แล้วแบบ อันเดิมของมันก็คืออะไรวะ ไม่ใช่กลางอาณาเขต อู้รถแรงแซงทางโค้ง ไปเลยพี่นุ่มอุ้ย คุณผู้หญิงขึ้นรถเปล่า ขึ้นรถเปล่าคุณผู้หญิง อ่ะ ขึ้นรถเปล่าไอ้สัส เอาไอ้เหี้ยไม่ตายนี่ ขับขึ้นนะ นี่ ตายได้ไงด้วย อึบอึบ อึบอึบโอ้ติด เอ้ยเดี๋ยวผมไปกินอันนั้นก่อน เห็ด ไม่ซีเรียสอยู่ครับผู้หญิงจะทิ้งเราไว้ก็ไม่ซีเรียสอะไรอ่ะ ไหวเปล่า เอ้ยมีเห็ดดีนะคือมันจะฟื้นฟูเลือดได้เรา ให้เรา ว่า ผมดีใจมากตอนนี้ จะเป็นบ้าอยู่แล้ว ผมกดปั๊มยาปั๊มยาไม่กด นี่มาดิ อ๋อ กดได้แล้วผมต้องกดแผนที่โอเค โอเคตอนนี้ผมมีไอวอลนะครับผมสามารถใช้ได้แล้วผมก็จะใช้ไม่ได้อีกเลยครับ แบบคนยิงมาปุ๊บปุ๊บเลยต้องเปิดอันนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วกู วันๆเจอแต่อะไรเนี่ย แล้วกูต้องวิ่งอย่างนี้นะ ขับรถดีกว่า ขับรถดีกว่าทุกคน ไป เอียด เอียด ไม่ใช่แบบยิงแล้วแม่งต้องยิงหัวนะไอ้ห่าถึงจะตายอ่ะโอ้โอ้แต่ตอนนี้กูตาย อัพปะขึ้นมาโอ้โห5ขึ้น5โอ้กูนี่ท้อเลย ผมกดไม่ได้ กดไม่ได้แล้วมาก่อน ผมกดไม่ได้แล้วโอเคจบ บริบูรณ์ครับผมปรับปุ่มไปก็ไม่ช่วยหาเลยครับ ผมปรับปุ่มไม่ตรงแล้วนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะแป๊บนึง ไม่เชื่อ แปลก ไม่ต้องกดไลค์กูมึงมันไกล โอ้โห แอนโทนี ตอนนี้ผมลองหาวิธีกดไออันนี้ให้ได้ก่อน ผมอยากกดให้มันเป็นคู่อ่ะ จับคู่ให้หน่อยดีกดให้หน่อย โอ้ my god กดแท็บ ไม่เชื่อ นี่พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม โอเคผมกดอันนี้กัน โอเคได้โอ้โหยากลำบากมากอู้ชิต ใคร ไม่ไง
Double kill.
แล้วมากดไลค์กูไม่ชอบ มันล่อนๆเลยเนี่ย เป็นบอทมากดไลค์คนอื่นไม่ได้นะครับ ขอนี้ ตอนนี้เราต้องพึ่งแมปอย่างเดียวครับคือมันจะสามารถปล่อยให้เมาส์เราโล่งได้ โอ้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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นี่กูปั๊มยาอย่างนี้เลย ตึงมาล่ะ ไอ้ โอ้โทษที นี่ลุกนั่ง
Triple kill.
กูตึงยังวะ ขนาดเล่นบนคอมนะเนี่ย โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิตปุ่มล็อกปุ่มล็อกโอ้ไม่ห้ามล็อกห้ามล็อกผมจะไม่ให้คุณล็อก กูจะล็อกหน้ามึงไปนะนั่นนั่น นี่ตายไปโง่
Dominating.
จอเกาะไปดิไก่ ยิงบอทได้แอคชิบหายเลย ก็ไม่น่ามีของอะไรแล้วผมขอแคมป์บ้านนี้สักวิหนึ่งเดี๋ยวผมมา ผมไปต้องไปทำธุระแป๊บนึง คือกูต้องมาอัดคลิปด้วยแล้วก็ปุ่มมีปัญหาด้วยแล้วก็บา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  น่าจะหายแล้วแหละแล้วล่ะ มีหัวร้อนเลย เจอกูใช้ไสยเวทย้อนกลับเข้าไป ไม่เกมนี้มันกาวเกินไปมันไม่เอาไว้นี่จูจะสู่ไคเซนมาเอ็กกันนะครับมันกากเกิน เกมไก่ มันเอา Skibidi Toilet มา ปัญญาอ่อนโอ้ เกมกะโหลกกะลาเฮียไม่ใช่เกมดิหนังกับการ์ตูนอะการ์ตูนปัญญาอ่อนไอ้สัส แม่ง Skibidi ทั้งเรื่องไคจูต่อยกันเลยฮะ ผมจะเวนเอาเซนมูเวนเอาเซนมูเช็คเอา fuck you มันเล่นยากจังวะ เดี๋ยวประมาณสักท้ายๆเกมเดี๋ยวผมจะใช้มือถือเล่นนะฮะ น่าจะชนะง่ายขึ้น เพราะว่าผม คือมันเล่นไม่ได้อะแล้วกูจะได้ขึ้นแพทเร็วๆแล้วกูจะได้ไปนอนละ นอนทุกเกมอะบอกเลย มันนอนเซนมูเฟียกระดาวชักเมาสกนิมซิกบิดูซิบิดบิซิบิดดี อันนี้มันก็ชาร์จดีนะแต่ผมว่าผมใช้ไอ้ซองดีกว่า ซองน่าจะดีกว่า เอาอะไรออกดิ เอานี้ออก ตอนนี้คือแบบต้องพึ่งแมปอย่างเดียวครับมันกดอย่างอื่นไม่ได้ มันแย่มากมันซีมีโลดังครับ ซัมมาล็อกแดก เวียชนน้องให้แหลกกระจาย ไอจะขยี้โยให้แหลก ตายโง่ ทำอะไร งัดหัวนี่เป็นไงเวนโมเซโนมูอะไรอะ เวนโมเซโนมูเฉยเลย เอาครับโอเค Oh my gosh โอเคตอนนี้เรามี MP40 แล้วนะฮะมันก็จะแบบ เล่นง่ายขึ้นเยอะคือผมเป็นสายอัดตัวไงสายไฮโลสายไมโล เฮ้ย ต้องแดกเห็ดก่อน อุ้ยเห็ดนี้ดี เสียดายว่ะ แดกเลย น่าจะเอามาตอนกูเลือดน้อยๆนะ อันนี้ก็ดีนะ เก็บไปหมดเก็บไปหมด ออโต้เก็บครับ ไป โดดออกหน้าต่าง เอาอ๋อประตูก็มีลืม มีรถอยู่รถอะไรอ่ะมอไซค์ปะ หรอวะ มอไซค์คันเดิมที่กูจอดไว้ปะ เออว่ะแม่งใช่แน่เลย ทรงนี้เอ้ยเฮ้ย กูต้องมานั่งเอ้าไปไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคน อ๋อนี่ เป็นไง 2 นัดเอ้ย
Dominating.
แตกไปดิ
Unstoppable.
ยิงโคตรเยอะเลยเฮียกระสุนจะหมด ปะขับรถตุกๆไม่ใช่รถทหารผู้ผิด โอ้ยช้าเป็นเต่าเลยกูเดินเอาดีกว่า มีของแล้วมั้งครับแค่นี้หรอ แค่นี้เองเหรอ ก็ดีก็ดีก็ดี ทำไปเล่นไป ของก็ดี ยา13ไอ้สัตว์ฟูจัดอะตอนนี้กูฟูมากแบบ หรือเกาะไม่ฟูวะตอนนี้เกาะผมฟูปะไม่ฟูโอเค เฮ้ย ผมโอ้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 ยผมตั้งไอ้วอลไม่ได้ ไม่เป็นไรผมฆ่าเยอะอยู่ โอ้โหเสียดายว่ะฆ่า9 คิว ดูตอนมันขึ้นนะครับมันข้ามมาเลยอ่ะพอเข้ามาในเนี้ย ก็ ขึ้นมาเยอะเลยล่ะจากหนึ่งก็ขึ้นมาเยอะเลยเพราะว่าชนะตาหนึ่งมันเลยขึ้นมาประมาณนี้ ก็ผมเล่นไป1ตาแต่ชนะมันก็เลยขึ้นเยอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ